จับสังเกตเคสโทรศัพท์อักษร FA อีกแล้วนะคะ ปริศนาลงรูปและลบอย่างไวค่ะ ล่าสุดนะคะน้องลิซ่าก็ได้มีการโพสต์เทศกาลดนตรี Coachella 2024 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ในวันที่ 13 เมษายนสัปดาห์แรกของเทศกาลดนตรีค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าก็ไปกับพี่อลิสนะคะ พี่เมเน่คนสนิท แล้วก็เพื่อนสาวสอนจากวง CLC นะคะ ที่ทางพี่อลิสแล้วก็สอนได้มีการมาลงสตอรี่คาดว่าน่าจะไปด้วยกันค่ะ ซึ่งก็มีแฟนบริงนะคะที่เจอน้องลิซ่าก็ถ่ายรูปและวิดีโอเจ้าตัวนะคะมาลงโซเชียลมีเดียนะคะ ก็มีการพูดคุยรีทวิตแสดงความคิดเห็นขึ้นแท็กกันเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าเองก็ไปดูคอนเสิร์ตเพื่อนสาวคนสนิทนะคะ อย่างซาบิน่าคาร์เพนเตอร์ค่ะ ก็เป็นการ support กันได้น่ารักมากๆ ซึ่งรูปนี้นะคะ สอนได้มีการลงสตอรี่ณปัจจุบันนี้รูปนี้ก็ได้มีการลบไปแล้วนะคะ จังหวะโบ๊ะบะก็ไม่ทราบว่าลบทำไมนะคะ ก็เป็นภาพถ่ายเบื้องหลังที่น้องลิซ่าได้ถ่ายรูปให้กับพี่เมเนพี่อลิสค่ะ ซึ่งก็เป็นการถ่ายรูปปกตินะคะ ซึ่งไม่ปกติก็เพราะว่าสอนได้มีการลบรูปนี้นะคะ ซึ่งในรูปก็มีกล้องโทรศัพท์มีน้องลิซ่า แล้วก็มีโทรศัพท์ของน้องลิซ่านะคะ ก็เป็นด้านหลังก็คือเคสโทรศัพท์ที่มีคำเขียนนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ FA นะคะ ซึ่งเคสโทรศัพท์เจ้าตัวนี้ค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าก็ยังเคยมาลงนะคะ เป็นการเซลฟี่กลุ่ม แล้วก็มีภาพด้านหน้านะคะ ภาพดังกล่าวนี้ลิซ่าก็ได้ลงแล้วก็จัดเก็บเป็นที่เรียบร้อย แฟนๆต่างก็สงสัยกันนะคะว่าลิซ่าลืมปิดเคสโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะคะ ที่มีตัว FA จังหวะโบ๊ะบะนะคะ ลงโซเชียลทีใด เป็นต้องลบรูปทุกทีนะคะ ถ้ามีเคสโทรศัพท์เจ้า FA ตัวนี้ค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไป ซึ่งเรื่องนี้นะคะ แฟนๆ ก็โยงไปหาหนุ่ม CEO เฟเดริกอาโนค่ะ ทายาทในเครือ LVMH อาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในตอนนี้นะคะ หนุ่มหล่อที่มีข่าวลือว่ากำลังออกเดทกับน้องลิซ่า ถึงแม้ว่าทั้งสองยังไม่ได้มีการประกาศเปิดเผยว่าคบกันนะคะ แต่แฟนๆ ก็พร้อมที่จะ support สนับสนุนนะคะ ชาวด้อมต่างก็ใจฟู 300% ปริศนา FA โบ๊ะบะนะคะ เป็นต้องจัดเก็บในทันทีคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ